เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ไฟแสงสว่างเพียงพอนะครับ เพียงพอที่จะให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวทุกที่เลยนะครับพัทยานะครับ โดยเฉพาะจุดนี้นะครับตอนกลางคืนนะครับจะไม่มีร่มนะครับ ไม่มีร่มไม่มีเตียงผ้าใบนะครับ เป็นบรรยากาศ ให้ชมกันนะครับ หลายๆท่านคงคิดว่าพัทยาเป็นยังไงตอนกลางคืนนะครับ กลางคืนเป็นแบบนี้นะครับคึกคักเหมือนเดิมนะครับ มีนักท่องเที่ยวเข้ามา นั่งพักผ่อนนั่งชิลๆกันดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันนะครับ นั่งดื่มนั่งกินอาหารกันได้นะครับ แสงไฟสว่างมากนะครับทุกจุดมีกล้องวงจรปิดหมดนะครับ ปลอดภัยนะครับมาที่นี่ สวัสดีครับ วันนี้นะครับนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ พามาชมบรรยากาศนะครับ ตอน5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ ของชายหาดพัทยานะครับ วันนี้ผมเลือกจุดที่ หน้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับว่า5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วนะครับที่นี่ยังคึกคักอยู่ไหมนะครับ เป็นยังไงนะครับ หากใครเคยมานะครับจะรู้จักนะครับว่าพัทยานั้นนะครับ ไม่เคยหลับนะครับ ตอนกลางคืนคึกคักมากนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่า เป็นช่วง high season นะครับ ชาวต่างชาติเข้ามาเยอะมากนะครับ ชมบรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับโอ้โห ไม่ต่างจากตอนกลางวันเลยทีเดียวนะครับ เยอะมากนะครับเยอะมากแต่ว่า ไม่มีคนเล่นน้ำนะครับแต่ว่ามีคนเข้ามานั่ง พักผ่อนนั่ง สั่งอาหารมากินหรือว่าซื้ออาหารจาก ข้างนอกเข้ามานะครับเพราะว่า ตามชายหาดนั้นนะครับเทศกิจจะห้ามนะครับเทศกิจจะห้าม ค้าขายกันที่นี่ตอนกลางคืนนะครับแต่ว่า เข้าไปข้ามถนนไปซื้อตามซอกตามซอยเข้ามาได้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศ ตอนนี้5 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ5 ทุ่มกว่าแล้ว นำบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ หลายคนนะครับคง ไม่เคยมาตอนกลางคืนที่นี่นะครับ หลายๆคนคงเคยขับรถผ่านมานะครับ อันนี้เป็นจุดที่หน้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะครับ อยู่ระหว่างซอย 7 ถึงซอย 13 นะครับ ซอย 7 ถึงซอย 13 ตรงริมชายหาดนะครับ ยิ่งดึกคนยิ่งเข้ามาเยอะ ยิ่งดึกคนยิ่งเข้ามาเยอะนะครับ คึกคักมากนะครับมีหนุ่มสาวนะครับก็เข้ามานั่ง ชิลๆกันนะครับที่นี่นะครับ หลายคนคงเคยมานะครับหลายคนคงเคยมาที่นี่ เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาอยู่ตรงนี้เองนะครับเซ็นทรัลนะครับ อยู่ตรงที่ผมแพนกล้องไปนี่เองนะครับหน้าเซ็นทรัลนะครับ ตรงจุดหน้าเซ็นทรัลเลยนะครับ วันนี้นำพลหมูย่างเกาหลีนะครับได้ไปตกหมึกมานะครับแล้วก็ หลังจากตกหมึกนะครับเราก็มาที่นี่นะครับ นำบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ไฟแสงสว่างเพียงพอนะครับ เพียงพอที่จะให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวทุกที่เลยนะครับพัทยานะครับ โดยเฉพาะจุดนี้นะครับตอนกลางคืนนะครับจะไม่มีร่มนะครับ ไม่มีร่มไม่มีเตียงผ้าใบนะครับ ตอนกลางคืนจะถูกเก็บออกหมดเลยนะครับมากองรวมกันไว้นะครับแล้วก็ ให้นักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาตอนกลางคืนนะครับก็ ใช้สาดใช้เสื่อปูนั่งกันได้นะครับตามสบายได้เลยนะครับ ตอนกลางคืนไม่ต้องเช่าเตียงผ้าใบนะครับหากใครมาพัทยานะครับ ก็ถือสาดถือเสื่อเข้ามาได้เลยนะครับ สามารถเอาเข้ามาปูนั่งได้นะครับหากใครถือติดมือมานะครับ หากใครไม่มีมานะครับก็มาเช่านะครับมาเช่าได้ สะดวกนะครับหากใครไม่มีมาก็มาเช่าเอานะครับผืนละ น่าจะ50 บาทนะครับวันนี้ผมก็เช่าไป2ผืนนะครับ มาด้วยกัน 4-5 คนนะครับหากมา4คนก็ เช่าผืนเดียวนะครับหากว่า 5-6 คนก็2ผืนนะครับ เตียงผ้าใบจะถูกเก็บเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ ตอนเช้านะครับก็จะ ถูกออกมาเรียงรายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กางร่ม หากใครมาตอนกลางวันนะครับก็เช่าเตียงผ้าใบนั่งได้ แต่ตอนกลางคืนก็ไม่ต้องนะครับใช้สาด ใช้เสื่อเราปูนั่งได้นะครับ เป็นบรรยากาศ ให้ชมกันนะครับ หลายท่านคงคิดว่าพัทยาเป็นยังไงตอนกลางคืนนะครับ กลางคืนเป็นแบบนี้นะครับคึกคักเหมือนเดิมนะครับ มีนักท่องเที่ยวเข้ามา นั่งพักผ่อนนั่งชิลๆกันดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันนะครับ นั่งดื่มนั่งกินอาหารกันได้นะครับ แสงไฟสว่างมากนะครับทุกจุดมีกล้องวงจรปิดหมดนะครับ ปลอดภัยนะครับมาที่นี่ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ นำบรรยากาศตอนกลางคืนพัทยามาให้ชมกันนะครับคลิปนี้นะครับ นานๆนะครับจะได้มาพัทยานะครับก็ มีโอกาสได้มาแล้วก็ไม่พลาดนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ กลางคืนนะครับพัทยา ไม่เหมือนกลางวันนะครับถ้ากลางวันนะครับก็จะมีเตียงผ้าใบ จะมีร่ม กลางให้นักท่องเที่ยวนั้นเช่านั่งกันนะครับ แต่ว่าตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนก็ จะเป็นสาดเป็นเสื่อนะครับมา ให้ถือกันติดมือมาได้นะครับ หากใครไม่ถือมานะครับก็ เช่าได้นะครับ มีให้เช่านะครับ ตาม ริมฟุตบาทด้านบนนะครับ มีให้เช่ากันอยู่นะครับ บรรยากาศพัทยาตอนกลางคืนเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้นะครับ นำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ มาทำคลิปที่นี่นะครับ แต่ว่าช่วงระหว่างที่ไปตกหมึกไม่ได้ทำนะครับ ก็คือต้องอุ้มหลานนะครับ เพราะตอนนี้เอาหลานมาเลี้ยงไว้คนนึงนะครับ ก็มาที่นี่นะครับก็ไม่อันตรายนะครับ ก็ปล่อยเขาไว้กับป้านะครับ ก็มาทำคลิปได้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ กับบรรยากาศค่ำคืนวันนี้ของ พัทยาซิตี้นะครับ เมืองพัทยาของเรานะครับ อยู่ที่จุด ตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ